สวัสดีสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวแพรสาวค่ะเด้อ มื้อนี้เนาะอาบูแพมาสวนเด้อทุกคนนี่อ้อมๆนี่จะเป็นหญ้าหมดเลย และมื้อนี้เนาะภารกิจของเราก็คือ ถางหญ้าเด้อทุกคนนี่อาบูแพมีมีดแน่เนาะ เอามีด ถางหญ้าแล้วก็ที่เรามาสวนนี้จะมีสวนยางพาราเด้อทุกคนสวนยางพารามีเขาได้ปลูกไว้เนาะแล้วก็เทิงกับแม่น้องทรายเขาจะเอาจากถางเด้อทุกคน แล้วก็คอยอาบูแพกับอีเม นี่อีเมอยู่พุ่นเนาะ อีเมแมนเอาผ้าเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังดุเดือดมาก นี่นะคะ นี่จะเป็นน้องชายหล่าเด้อ น้องชายหล่าเนาะโอ้เก่งมาก ดูสิคะทุกคน หญ้าตึกแหงเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นน้องชายอีกคนนึง โอ้ ดูสิคะ อากาศดีมากเลย นี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นสวนเฮาเด้อหญ้าตึกแหงทุกคน แต่ว่ายางพาราของเฮาเนี่ยยังบ่ได้ย้ายเทื่อเนาะยังน้อยๆอยู่ ดู ยังยังไม่เป็นต้นเลยนะเนี่ยดูสิคะ ตัวเล็กมาก ว้าวอากาศดีมากเลย ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ฝนด้วยนะ ผู้ใดว่างแล้วมาช่วยได้เด้อ เดี๋ยวจะเอาค่าจ้างให้เนาะทุกคนว่าซาน <laughs> ว่าหยอกเด้อ วันนี้เนาะจะเก็บภาพบรรยากาศในหนึ่งมาให้ทุกคน ซึ่ง เอาจะถางสวนเด้อ มาช่วยเด้อ ไฟว่างก็มาช่วยเด้อ พี่น้องจะให้เอ้ย ยัง นี่ค่ะใบตอง ใบกล้วยบ่แม่นใบตอง แม่นบ่ อืม ฮัลโหล
Disse.
เยเซกะงแม่อะไร ยี่ อันนี้บ่แม่นอ่ะ บ่แม่น ต้นยางพาราบ่หูอยู่ไสแล้วทุกคน แถวนี้บ่มี งานนะ สามารถเดินนู่น นี่เด้อทุกคนเราเห็นของดีเด้อของดีของดีจากป่าเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่ามีบอ
Uwa.
ว้าวเห็นสองตัว ว้าว เห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ตัวตัวนี้จะอยู่ในอ่าจะอยู่ในหวายเนาะทุกคน
Oh. Ni lo nya buang.
เอ้ย อยู่นู่นยังจิแม่ บุเปียนู ว้าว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 นี่ค่ะ อุ้ยตรุดตรุดทำไมเธออ้วนจัง ทำไมเธออ้วนจังเลย นี่ตัวหนึ่งเด้อทุกคน ว้าวตัวนี้ใหญ่ วู้
嗯嗯嗯，嘛。
ใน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 ทุกคน คักอีหลี
这里没得还
ผู้ใดพูดแล้วคอมเมนต์มาบอกเด้อ เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนะคะทุกคน ว่ายังมีไหม ต้องมีแล้วแหละ ต้องมี ว่ามา
不怕。
ดูนะคะทุกคนว้าวเห็นอีกละ ว้าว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 สามโตแล้วทุกคน สามโต เอาไปขายเนี่ยได้กำไรดีได้ นี่นะคะทุกคน
那毛国家，我国家嗯。
อยู่กับธรรมชาติกินของธรรมชาติอร่อยสดชื่น ว้าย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  แต่ก่อนนี่อาบูแพก็บ่มักกินเนอยานเบิ่งแม่ทุกคนเป็นตาย้านแม่นบ่แต่ว่าพอได้กิน แท้ๆแล้วก็ได้กินตัวจริงหรอโอ้ยรู้สึกว่า อยากกินอีกทุกคน <laughs> เพราะว่ามันแซ่บแฮงแล้วก็ หายากอีกเนาะเดี๋ยวนี้นะมันหายากแล้วบางบ่อนนี่บ่มีแต่ว่า บ่อนบ้านเฮาแม่นยังธรรมชาติอยู่เนาะทุกคนก็เลยว่าโอ้ย ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ สี บ่ดูอาสี
那边的弄哎呀，我用啊，我就那就放了。
โอ้โห 你这边多点不要不。
嗯。
มาเด้อมากินข้าวบนดอยกันเด้อทุกคน อันนี้จะเป็นหวายเด้อแล้วก็ อยู่ในก็จะมีซีนเนาะทุกคน ซีนอีกอย่างล่ะ นี่ของธรรมชาติเนาะ โอ้ไฟแรงมาก หวายนี่เฮากินดิบดิบก็ได้เนาะทุกคนอืม แซ่บ นี่ค่ะ อันนี้บ่ได้เอามาจากบ้านเด้อทุกคน เมื่อกี้อีเมลไปหาอ่าไปเอาเนาะ หวายอันนี้
อ้าว
หยอ โอ้บ่มีอันกิน มีอยู่มี นี่ ของแซ่บ ของแซ่บ คือปกตินะทุกคนถ้าว่ามากินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะถ้าว่าอยู่ป่านี่โอ้ยอร่อยมากๆแซ่บมากๆเลย
มากเลย
บ่เชื่อลองไปกินเด้อทุกคนโอ้ย โอ้ยอยากจะบอกว่าแซ่บอีหลีเนาะ กินข้าวป่ากินข้าวในป่า บ่ว่าจะเป็นหา หาหน่อหาปูหาปลาแล้วก็กินเนาะ แซ่บ นี่ อู้จะเปลี่ยนอย่างนั้นเลย จะยี่มียาจะชี โอ้โห โอ้โห ดูสิคะทุกคน น่าอร่อยมาก นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นมักนอดเนาะมักนอดบนดอย เดี๋ยวผู้แผนจะ กินให้ทุกคนเบิ่ง
ไอ้เราก็เธอซะด้วยสิ
อืม
ฉันก็
หอมมากเลย
ล้นเลย
น่าจะหวานนะ นี่อันนี้เป็นเผ็ดป่นเด้อทุกคน ว้ายอร่อยมากๆ นี่โหยในนี้เลย ว้าว น่าอร่อยมากๆ น้ำลายหย่อยเลย นี่ค่ะทุกคน อืม
มันหล่อมันเลยก็มันหล่อ
อ่าแซ่บแซ่บมากๆเลยทุกคนไม่ค่อยเผ็ดเอ้ยไม่ค่อยส้มเนาะอืมแซ่บที่สิแรกก็ไล่มาเนาะ
Wow.
啊，后面那五个啊，那会铁，我一看嘛那五个哦。
อ่าฟินหมดแล้วอ่ะคือตอนเนี้ยมากอันนี้หากินยากแล้วด้วยทุกคนบ่มีแนวพันธุ์แล้วเนาะหมดแล้วทุกคนเสียดายอร่อยอร่อยค่ะทุกคนตอนนี้อาบูแพก็แต่งกินตัวนี้เสร็จแล้วเนาะตอนนี้ก็กำลัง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 เฮ็ดหยังกำลังเผาตัวนี้เนาะทุกคนเพราะว่าอันนี้กินได้เด้อทุกคนเขาเจ้าจะเอิ้นว่าดอกแคมดอกแคมน่าจะเป็นแนวนี้แหละบูหูเนาะหูแต่ซ้ำนี่แหละทุกคนเขาจะเผาในนี้แล้วก็กินได้อันนี้จะแม่อีเมไปหามาเนาะนี่นะคะจะเผาแบบนี้เลยเราก็ทามันสุกแล้วทุกคนรอ
ปีสองพันหกโอเคอืม
นี่นะคะดอกแคของเราก็สุกแล้วทุกคนอ้ายทำไมอย่างเงี้ย
啊，搞不进你了。
ถ้าว่าภาษาอาคานี่อ้อยะภาษาอาคานี่เขาจะจะเอิ่นว่าอากาเจเด้อทุกคนอุ้ยเพื่อนเนี่ยนี่ผู้แพ้จะลองกินให้เบิ่งอืมแซ่บอร่อยมากๆเลยอืมคือกับไหวเลยทุกคนหอมเลยอืมอร่อยมากอืมอร่อยมากๆนี่ข้างในจะเป็นแนวนี้ อืมเอามาอีกด้วยนึง ยังไม่ได้กินข้าวเถอะกินจะหมดละกา นี่ทุกคน อย่างบักเผ็ด อืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ใครที่บ่เคยลองก็ลองเนาะ บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บ มากินข้าวนำกัน มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อบ่ต้องโฟกัสอยู่นี่เนาะเพราะว่าเฮาเฮามีถ้วยแต่ว่าบ่ได้ตักใส่เนาะทุกคน
Gõ nữa.
จะเป็นหม้อเลยกินข้าวหม้อเลยทุกคน นี่จะกินนี่เป็นข้าวเจ้าเด้อ ขออนุญาตเอามือจกเด้อทุกคน แซ่บ โดยเฉพาะแม่อันนี้เลย แซ่บแฮง อืม
โอ้เดี๋ยวจริง
มันจะเป็นแม่เนาะ เนาะ กินข้าว กินข้าวแล้วเหรอ
อืม
คุณแม่
สบายดี
นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นหวายเด้อ ข้าวแกงเนาะ อันนี้ขึ้นมา
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ
โอ้แช่แช่แช่
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ เดี๋ยวขอตัวไปกินกินข้าวกันเด้อทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ ไปละบ๊ายบาย โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้อาบูแพก็เอ่อจะเมื่อบ้านแล้วเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วเนาะทุกคนหอนยามแล้ว แล้วก็ อ่ามื้อนี้เนาะอาบูแพกับเอ่อครอบครัวมาถางหญ้าก็บ่ได้ถางหมดเนาะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากว่าเฮามีแต่ สามสี่ คนแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าหญ้านี่ตึกแฮงเลยทุกคนสูงกว่าคนอีก โอเคเด้อทุกคนตอนนี้อาบูแพก็จะลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้ออย่าลืมติดตามแล้วก็กดใจไว้นะคะ ทุกคนเผื่อว่าบ่ได้คลิปอ่าบ่ได้พลาด คลิปต่อไปเนาะทุกคน จิไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ยเมื่อยแฮงนี่น้องไซคนนี้เมื่อยบ่
เมื่อย
อันนี้ก็ เอาจักตักเนาะทุกคนเพราะว่าอ่าเป็นผู้ชายแล้วก็เขาเจ้าบ่ย้านแต่ว่าสำหรับเฮานี่รู้สึกว่าย้านก็เลยว่าบ่สร้างเนาะก็เลยว่ามอบให้น้องชายอีกคนนึงแล้วก็อีกคนนึงกำลังตัดอยู่เนาะ แล้วก็อีแม่กับอาบูแพก็มีแต่ทางช่วยพอประมาณอ่าบอนที่ว่ามีต้นอ่าสวนยางพาราเนาะทุกคน โอเคจ้าตอนนี้จิลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายละ
บ๊ายบาย